ปวดสะโพกร้าวลงขา อาการแย่ลงเมื่อเหยียดหลัง อาการดีขึ้นเมื่อโน้มตัวไปข้างหน้า หากมีอาการเหล่านี้ต้องนึกถึงโรคอะไร ไปดูกัน โรคโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบ ก็คือโรคที่เกิดจากความเสื่อมของกระดูกสันหลัง ทำให้ช่องโพรงกระดูกสันหลังถูกกดเบียดจากโครงสร้างโดยรอบ เมื่ออายุมากขึ้นโครงสร้างจะเกิดการเปลี่ยนแปลง หมอนรองกระดูกเสื่อมลง เกิดการฉีกขาดและปลิ้นนูนเข้าไปในโพรงกระดูกสันหลัง ข้อต่อฟาเซตทางด้านหลังเกิดการอักเสบ เสื่อมสภาพ ร่างกายจึงพยายามทดแทนโดยการเกิดกระดูกงอก และการหนาตัวของเอ็นกล้ามเนื้อเพื่อเพิ่มความมั่นคงของหลัง ปัจจัยเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการแคบลงของโพรงกระดูกสันหลัง ซึ่งพยาธิสภาพเหล่านี้เกิดขึ้นได้ในกระดูกสันหลังทุกส่วน แต่พบได้มากสุดในบริเวณส่วนเอว เนื่องจากเป็นส่วนที่รับน้ำหนักร่างกายมากที่สุด วันนี้เราจึงโฟกัสไปที่โรคโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบบริเวณเอว อาการที่พบ 1. ปวดหลังร้าวลงขา ปวดได้ทั้งข้างเดียวหรือสองข้าง 2. มีอาการชาลงขา 3. อาการปวดร้าวหรือชาสัมพันธ์กับการยืนหรือเดินเป็นเวลานาน 4. อาการทุเลาเมื่อนั่งพัก นอน หรือก้มตัวโน้มตัวไปข้างหน้า 5. อาการปวดแย่ลงเมื่อยืนหรือเดินนานๆ หรือแอ่นหลัง วันนี้เราเลยจะมาสอนวิธีการออกกำลังกายเพื่อป้องกันและบรรเทาอาการปวดของโรค ท่าที่ 1 ท่าแพลงก์ เป็นท่าที่ช่วยบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง และช่วยจัดแนวกระดูกสันหลังให้อยู่ในแนวตรง และช่วยทรงตัวเวลาเดิน วิธีทำ ชันข้อศอกไว้กับพื้น ยกลำตัวเป็นเส้นตรงขนานกับพื้น ทำครั้งละ 30-60 วินาที ท่าที่ 2 ท่า Split Squat เป็นท่าที่เสริมการทรงตัวโดยการออกแรงกล้ามเนื้อหน้าท้องและกล้ามเนื้อด้านข้าง เพื่อคุมร่างกายให้ตั้งตรงและเพิ่มความสมดุล ทิ้งน้ำหนักตัวไว้ที่ขาด้านหน้าและเกร็งแกนลำตัวให้ตรงเสมอขณะย่อตัว ซึ่งทำโดยการงอขาแต่ละข้างจนทำมุม 90 องศา และให้เข่าด้านหลังลอยเหนือพื้นขึ้นมาเล็กน้อย เกร็งบั้นท้ายไว้ แล้วออกแรงผ่านเท้าด้านหน้าเพื่อดึงตัวกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำครั้งละ 6-12 ครั้ง อย่างละข้าง ท่าที่ 3 ท่า Double Leg Bridge เป็นท่าที่ช่วยบริหารกล้ามเนื้อสะโพก แฮมสตริง และกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง นอนราบบนกับพื้น วางแขนสองข้างไว้ข้างลำตัว ยกเข่าตั้งมุม 90 องศากับพื้น และยกตัวขึ้นด้วยการเกร็งบั้นท้ายและลำตัว ทำครั้งละ 12-15 ครั้ง ท่าที่ 4 ท่า Single Knee to Chest ท่าบริหารนี้ช่วยผ่อนคลายบริเวณสะโพก ต้นขา และบั้นท้าย นอนหงายโดยงอเข่าทั้งสองข้างและเท้าราบกับพื้น ยกเข่าขวาเข้าหาหน้าอก ยืดกระดูกสันหลังลงไปจนถึงกระดูกก้นกบ และไม่ยกสะโพกขึ้น ค้างท่านี้ไว้ 30 วินาที ถึง 1 นาที เปลี่ยนไปทำซ้ำกับขาอีกข้าง ท่าสุดท้าย ท่า Child's Pose เป็นท่าที่ช่วยยืดกระดูกสันหลังและผ่อนคลายกล้ามเนื้อทั้งส่วนบนและล่าง คุกเข่าโดยพับขาไปด้านหลัง ค่อมตัวมาด้านหน้าจนหน้าผากแตะกับพื้น ปล่อยแขนไว้ข้างลำตัวสบายๆ พยายามผ่อนคลายลำตัวทุกส่วน อย่าเกร็งหลังและไหล่ ค้างไว้ 30-60 วินาที แต่ว่าอาการแบบไหนล่ะ ถึงน่าเป็นห่วง การออกกำลังกายไม่ช่วย ต้องรีบมาพบแพทย์ อาการที่ต้องกลับมาพบแพทย์ 1. กล้ามเนื้ออ่อนแรง ผิวหนังชาไม่มีความรู้สึก 2. กลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้ 3. เบื่ออาหารน้ำหนักลด 4. มีไข้ ทุกคนอย่าลืมสังเกตอาการตัวเองกันนะคะ ขอบคุณที่รับชม ถ้าหากอยากได้ความรู้เพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ